ร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ง่วง
ซึ่งตอนนี้ง่วงหมดสภาพเนี่ยนะฮะ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ของอาจารย์ธรได้นะฮะพิมพ์คำว่า THON ธรนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมีรูปอาจารย์ธรเป็นตัวการ์ตูนเด้งขึ้นมาก็ add เข้าไปหรือ follow กันเข้าไปดูนะฮะผมติดตามมาช่วงหลังๆเนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเรื่องน้ำมันทำไมก็ต้องขายทำไมต้องสัมปทานทำไมไม่แบ่งก็ได้ความรู้จากอาจารย์ธรเยอะเหมือนกันนะฮะ
ดี ดี
อาจารย์ธรก็เลยบอกว่า ขายไปเถอะ เอ้ยให้สัมปทานไปเถอะใช่ไหม
ไม่เคยพูด
แล้วอาจารย์พูดว่าไงนะโดยสรุป
ไม่พูด
ให้ข้อมูล
มาให้ข้อมูลไม่ได้มาตัดสิน
ถ้ามีคนถามว่าทำไมเราไม่ทำเองหนึ่งมันมีความเสี่ยงในเรื่องของการขุด
ไม่มีทาง
ค่าใช้จ่าย ทำหาไม่เจอ
Impossible ทำสายการบินใหม่แทนการบินไทยคือทำสายการบินประเทศไทยเนี่ยยังง่ายกว่าทำบริษัทขุดเจาะน้ำมันเป็นไปไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นคนก็บอกว่างั้นก็สัมปทานไปก็ถูกแล้ว
ก็สัมปทานก็ถูกแล้วมันคือมันมีสองคำคือสัมปทานกับแบ่งปันผลผลิต
อืม
ทั้งสองทางมันก็คือต้องให้บริษัทมาทำให้ทั้งนั้น
อือหือ
ขึ้นอยู่ว่าจะตอนที่ก็เหมือนกับคุณเมย์เข้าหุ้นกับเพื่อน คุณเมย์จะอย่างพี่เล็กอย่างเงี้ยพี่เล็กมีที่ดินพี่เล็กจะ ให้ผมเช่า
อืม
30 ปีแล้วถ้าเกิดผมทำแล้วรายได้ดีพี่เล็กก็ได้ เท่าที่ตกลงกันไว้
อืม
หรือพี่เล็กจะให้ผมเช่า แต่บอกว่า ผมทำกิจกรรมใดแล้วก็พี่เล็กจะแบ่ง
ถ้าดี ก็แบ่งเป็น ตาม
ขั้นบันไดหรืออะไรพวกนี้อันนั้นก็ว่ากันไป
ก็แบบนั้นก็ได้
ก็ว่าได้
คือมันก็มีให้เลือกสองแบบ
ใช่
แบบแรกก็ไม่มีความเสี่ยง ว่าต้องไปลุ้นว่าพี่เล็กจะรวยไหม
แบบแรกนี่ก็คือคนเช่าก็ตัดสินใจง่ายหน่อย
อ่าฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบไอ้นี่คนเช่าก็ต้อง
ก็ต้องดูว่ากิจการก็จะไปได้ไหม จะมีกำไรขนาดนี้แบ่งต่อไปได้ไหม
คือผมเลยจะบอกว่าแบบแรกมัน fix ไปเลยผมต้องการปีละ500 ล้านสมมุติ
เขาจริงๆมันไม่ใช่เป๊ะๆขนาดนั้นเพราะ500 ล้านแต่เขาก็มีเรื่องของว่าต้องมีถ้าเกิดทำได้ถึง100 ล้าน คุณเมย์ต้องให้โบนัสกับเจ้าของที่ก็คือพี่เล็กเนี่ย10 ล้านถ้าเกิดได้กำไรมาถึง200 ล้านต้องให้50 ล้าน ถ้าเกิดกำไรถึง300 ล้านก็จะเพิ่มให้โบนัสกับเจ้าของที่คือมันก็มีมันไม่มีตามอัตรากำไรที่ได้อยู่ด้วยเพียงแต่ว่าหลักๆเงินส่วนใหญ่จะเป็นล็อกอยู่กับว่า สัมปทานแบ่งตั้งแต่ต้น
อันนี้คือแบบแรก แบบที่สองคือแบบแบ่ง
แบ่งปันผลผลิตก็ต่อรองกัน แปลงนี้พี่เล็กอาจจะบอกว่า ขอ40
อืมค่าเช่าถูกหน่อย
บริษัทก็มาเขา 40% จากรายได้สุทธิอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
อืม
เพียงแต่ว่าแบบที่สองก็อย่าลืมว่าไอ้คนต่อรองเนี่ยถ้าเป็นคุณเมย์เนี่ยมันเงินคุณเมย์
อืม
ถ้าเกิดเป็นพี่เล็กต่อรองกับเมย์เมย์เป็นบริษัทเนี่ยพี่เล็กเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยมันเงินใครเงินมันไงทุกคนก็ต่อรองเพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง
อือฮึอือฮึ
แต่ถ้าเกิดเป็นของหลวงอย่างเงี้ยไอ้คนต่อรองใครจะตัดสู้เป็นรัฐบาลหน้ารัฐบาลต่อไปใครล่ะ
อืม
ไอ้คนต่อรองก็บอกว่า มันไม่ใช่เงินของพี่มันไม่ใช่ที่ดินของพี่เล็กแล้วมันเป็นที่ดินของประเทศ
อืม
ไอ้คนต่อรองอาจจะสูเหียก็ได้นะ
อืม
จ่ายพิเศษผมไปจ่ายให้พี่เล็กไม่ต้องตอบผมเยอะนะเดี๋ยว
อ่าก็
คุยกันข้างนอก
ก็ใช่มันก็เป็นไปได้เพราะงั้นก็ถึงบอกว่าทั้งสองระบบมันก็มีดีมีเสียทั้งนั้น
อันนี้คือสองระบบ <coughs> แต่อย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าทำเองนี่ไม่สามารถทำได้เลย
ทำเองไม่ได้ไม่มีทางครับเพราะว่าอย่างแรกสุดเนี่ยผมไม่ได้ที่ปดีเนี่ยผมก็เขียนไปแล้วคือที่ทำมันต้องทำพยายามทำอะไรให้มันน่าสงสัยนั่นแหละคือถ้าเกิดเรารู้ว่ามันมีน้ำมันอยู่จริงๆเราจะไปให้บริษัทมันทำทำไมวะ
อืม
เหมือนกับพี่เล็กรู้ว่าที่ดินของพี่เล็กเนี่ย
อืม
ยังไงปลูกไอ้ยังไงเปิดร้านก็ไม่เจ๊งแน่ให้ตายก็มีคนมาพี่เล็กจะไปให้คนอื่นมาเช่าทำไมพี่เล็กก็กู้เงินแล้วพี่เล็กก็มาทำเอง
อืม อืม
ปัญหาคือน้ำมันมันไม่ใช่อย่างนั้น ปัญหาก็เหมือนกับพี่เล็กมีที่ดินนะพี่เล็กก็ไม่มั่นใจว่าเปิดร้านแล้ว
อืม จะขายไปรอดไหม
แล้วถ้าเกิดเจ๊งฉันก็เจ๊งแล้วกู้เข้ามาก็ติดหนี้อุตลุด
อืม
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 ก็ให้คนอื่นมาก็คือเสี่ยงน้อยหน่อย
อืมอืม
เซฟ พี่แต่ว่าภาครัฐเนี่ยลองคิดดูอธิบดีเนี่ย
อืม
อธิบดีคนนี้บอกว่าอ้าว แปลงนู้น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 5 แปลงอธิบดีเซ็นไป 4,000 ล้านขุด5 แปลงไม่เจอน้ำมันทั้งแปลง ยังไงอะ 4,000 ล้าน
อันนี้คือถ้าทำเอง
ใช่ 4,000 ล้านนี่เงินหลวงนะ
สมมติว่าขุดห้าแปลงใช้เงิน4,000 ล้าน คนเซ็นก็ต้องรับผิดชอบถ้าขุดแล้วมันไม่เจอ
แล้วใครบอกได้ว่ามันจะเจอ
อ่าฮะ
ไอ้คำถามที่สำคัญเนี่ยต่อให้เป็นบริษัทเองเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาเจอพี่นะว่าบริษัทมันไม่ใช่เป็นบริษัท กระจิกลิกอย่างเชฟรอนอย่างเงี้ยขุดทั้งโลก หมื่นแปลง
อืม
มันไม่เจอแปลงนี้ในเมืองไทยมันไม่เจอเลยสักแปลงมันไปเจอที่อเมริกาหรือที่อิหร่านที่ไหนต่อไหนก็ได้มันกระจายความเสี่ยงก็เหมือนคุณเมย์เปิดร้าน5 ล้าน
อืม
ไอ้นี่ก็ขายได้ดีอีกสาขาหนึ่งอาจจะขายกระดอกกระแดกก็เอาเงินมาแชร์มันก็ทำอย่างนี้มันถึงต้องเป็นบริษัทขนาดยักษ์
อืม
อืม
บริษัทระหว่างประเทศ
อืม
ขณะที่ของประเทศไทยก็ลองคิดดูคืออธิบดีจะมีอำนาจในการเซ็นเงินหลวงนี่มันเงินหลวงนะฮะ
อืม
เงินหลวงเอามาเล่นหวยอย่างนี้ไม่ได้ คือเล่นเอามาลองเสี่ยงว่าจะเจอไม่เจอไม่ได้เพราะเงินหลวงจ่ายไปก็ต้องมีตึกมีรูปพรรณมีระบบระเบียบราชการมันมีอยู่ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาเล่นกันอย่างนี้
มาเสี่ยง
อือ
เพราะงั้นถ้าเกิดจะทำบริษัทเองทำยังไงก็ต้องเปิดบริษัทใหม่แล้วก็จะเป็นเจ้ารัฐบาลเป็นเจ้าของ 100%
แล้วปตทล่ะ
ปตทไม่ใช่รัฐบาลเป็นเจ้าของ 100% เนี่ย
ปตทมีศักยภาพในการทำไหม
ก็ปตทสผเขาก็ทำอยู่
อือหือ
เพียงแต่ว่าเขาก็มีคนอื่นมาแข่งเชฟรอนอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเมืองไทยนี่จริงๆเชฟรอนใหญ่กว่าปตทสผอีกนะเรื่องก๊าซธรรมชาติ
อ่าฮะ อ๋อฮะ
ก็เป็นงานแข่งขันเสรีไงเพราะงั้นถ้าเกิดเราไปบอกเขาว่าเอ้ยงั้นทำไมอย่างนั้นเราก็เอาให้บริษัทไทยคนไทยทำเพราะงั้นถ้าเกิดปตทสผไปทำ
อืม อืม
ขุดน้ำมันที่ไนจีเรียคนไนจีเรียมันก็บอกว่า ให้มันทำ
อืม
แล้วไอ้ที่เราใช้ก๊าซพม่าอยู่แล้วคนพม่ามันมาบอกเราว่าให้เฉพาะบริษัทพม่าทำ
อืม
เพราะว่านี่คือกฎของสากลว่า มันต้องมีการแข่งขันกันระหว่างบริษัทระดับโลก งั้นของปตทสผนี่14ประเทศนะฮะ
14ประเทศเหรอ
ก็คือมีแหล่งน้ำมันแหล่งก๊าซธรรมชาติใน14ประเทศ
อืม
แคนาดาไนจีเรียพม่าที่อื่นๆเต็มหมดทั้งหมด 14
ที่ปตทสผเข้าไป
ขุดเจาะแล้วก็ส่งกลับมาบางทีบางแห่งก็ส่งกลับมาเมืองไทยอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
อืมอืม คือผมไม่ได้เป็นคนที่ศึกษาในเรื่องตรงนี้ก็คืออ่านข่าวไปตามข่าวไปเรื่อยๆเนี่ยนะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน ถึงไม่เข้าใจกันสักที
ก็พยายามจะไม่เข้าใจไง
พยายามจะไม่เข้าใจ โอเค อืม
ไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัยพยายามจะหาอะไรที่ทำผมว่ามันมึนตึบกันหมดเหมือนบอกว่าประเทศไทยส่งไปน้ำมันไปขายอเมริกาล้านกว่าบาร์เรลผมก็บอกว่าแปลกตรงไหนว่าประเทศไทยเป็นคนส่งออกทูน่ากระป๋องใหญ่ที่สุดในโลก
อืม อืม
ทั้งที่ประเทศไทยไม่เคยจับทูน่าได้สักตัว
อืม
ซื้อมาขายไปอ่ะเข้าใจความหมายนี้ไหม
อืม
น้ำมันที่เราซื้อมาเรามีโรงกลั่นเยอะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีโรงกลั่นน้ำมันค่อนข้างเยอะเราซื้อน้ำมันดิบเข้ามาเรากลั่นเสร็จ บางส่วนเราก็ใช้ในประเทศถ้าเกิดราคาตลาดโลกดีมันก็ขายเราจะไปบังคับให้โรงกลั่นนู่นโรงกลั่นกลั่นน้ำมันแล้วมาขายในประเทศไทยเหรอ
อ่ะถ้าอย่างนั้นคำถามที่คน แบบทั่วๆไปถามเลยเขาบอกว่าประเทศไทยมีน้ำมันทำไมเราไม่ขุดแล้วมาใช้กันกันกันเอง
ใครเป็นคนบอกว่าประเทศไทยมีน้ำมันเยอะขนาดนั้น
อืม
ไอ้ที่เราส่งออกอเมริกาก็ เยอะแยะเนี่ยมันมีตัวเลขที่เขาเอามาบอกกันว่าเยอะนะก็เหมือนกับประเทศไทยส่งออกทูน่ากระป๋องมากที่สุดในโลก
อือหือ
แต่เรานำทูน่าเข้ามาแล้วมาทำก็เป็นเครื่องกระป๋องแล้วก็ส่งออกไป
แล้วทำไมคนที่มีหน้าที่เขาไม่ defend ตรงนี้อะฮะ
นี่เฟนนะ
เรื่องเนี้ย ทำไมเวลาตอบคำถามหรืออย่างทางปตทเลยตอบคำถามให้มันดูกำกวมดู
อะไรนะฮะไม่เกี่ยวสิก็เรื่องของเขาดิ ก็อยากถามผมมันก็ถามผมสิ
อ
ส่วนื
ม
คำถามว่าทำไมคนอื่นเขาตอบกำกวมผมไม่รู้ผมจะไปตอบได้ไง
ทำไมตอบแล้วมันดูเหมือนปิดบังเหมือนอะไรสักอย่างอะไรทำนองนั้น
จ้างผมดิ
เออ
อืม
สนับสนุนรายการก่อนเลยฮะเบื้องต้น
ขอเขาดิขอปุ๊บเขาก็ให้
จริงใช่ไหม
แต่ช่องนี้คงลำบากหน่อย <laughs> ต่อครับต่อไปดูนกเพนกวินต่อ
หมดเวลายังเนี่ย